ปุ่มที่คนส่วนใหญ่มักจะไม่กล้ากดคืออะไร มันก็คือปุ่ม Sell หรือว่าการขายหุ้นนะครับ กว่า 80% ของคนในตลาดหุ้นเนี่ยมักจะไม่กล้ากดปุ่มนี้มากๆเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราขายไปแล้วราคาหุ้นมันขึ้นไป เราก็จะรู้สึกว่าโอ้โหไม่น่าขายเลยขายหมูแล้ว หรือว่าถ้าเกิดราคามันตกลงมาแล้วเราขายไปแล้วมันกลับเด้งขึ้นไปอีก เราก็รู้สึกว่าโอ้โหถ้าไม่ขายนะเราก็ไม่ขาดทุนแล้ว อย่างเงี้ยคือมันเป็นปุ่มมหัศจรรย์มากว่ามันมีผลทั้งตอนที่ราคามันขึ้นแล้วก็ราคามันก็ลงมานะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันมีผลยังไงบ้าง และเราควรจะต้องแก้มันยังไงหนึ่งก็คือมันมีผลในตอนขาลง เพราะว่าถ้าเกิดราคาหุ้นเนี่ยมันตกลงไป และถ้าเกิดเรากดขายมันตอนนั้นน่ะ และราคาหุ้นมันกลับเด้งขึ้นไปใหม่ กลายเป็นว่าเราก็จะรู้สึกเสียดายว่าโอ้โหถ้าเกิดไม่ขายนะก็ไม่ขาดทุนแล้ว แต่พอขายไปก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมทีนี้เนี่ยคนก็จะคิดว่าถ้าเกิดเราไม่ขายอ่ะและราคาหุ้นมันกลับขึ้นไป เราก็จะเสียดาย กลายเป็นว่าเราก็ไม่กดปุ่มนั้นซะอย่างนั้น คือถ้าเกิดราคาหุ้นมันกลับขึ้นไปได้จริงๆเนี่ยมันก็เป็นผลที่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดราคาหุ้นมันตกลงมาเนี่ยกลายเป็นว่าเงินก้อนนั้นของเราเนี่ยก็หายไปกับตาเลยนะครับ ก็เหมือนแบบเป็นอากาศไปเลยอ่ะและยิ่งการที่เราคิดว่าถ้าเกิดมันตกลงมามันก็ต้องกลับขึ้นไปได้อย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าเราไปสร้างนิสัยในการเชื่อผิดๆนะครับว่าโอ้หุ้นทุกตัวที่มันตกลงมาเนี่ยมันจะต้องกลับขึ้นไปได้ และในมุมมองของการที่เราขายหุ้นที่เรากำลังได้กำไรเนี่ยมันก็มีผลเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราขายหุ้นตอนที่ราคาหุ้นมันวิ่งขึ้นไปเนี่ยแล้วเราไปขายตรงนี้ แล้วมันก็วิ่งขึ้นไปต่อกลายเป็นว่าเราก็จะรู้สึกว่าโหเราไม่น่าขายตรงนี้เลยถ้าไม่ขายนะได้กำไรเพิ่มอีกแล้วอย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนกับว่าการลงทุนของเราเนี่ยไม่มีหลักมีแหล่งใช้จิตใจในการลงทุนเพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นนะครับทางแก้ที่จะไม่ให้เราใช้ความรู้สึกในการลงทุนก็คือการที่เรามีแผนการซื้อการขายและก็ราคาที่คิดไว้อยู่ในใจอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเวลาที่ราคามาถึงตรงนี้ แล้วเราก็กดซื้อเลย โดยที่ไม่ต้องใช้ความรู้สึกเลยว่าเฮ้ยจะซื้อดีไหมหรือว่าไม่ซื้อดี เพราะว่าเรามีแผนอยู่แล้ว แล้วพอราคามันไปถึงจุดที่เราต้องขายแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลื่อนสต็อปขึ้นไปได้เลย ตรงส่วนเนี้ยมันก็จะยิ่งทำให้ไม่ต้องใช้ความรู้สึกในการที่ว่าโอ้โหถ้าเกิดมันตกลงมาจะทำยังไง หรือมันขึ้นไปอีกจะทำยังไง ก็คือถ้าเกิดราคามันตกลงมาก็ขายเลย เพราะว่าเรามีแผนที่ตรงนี้อยู่แล้ว ตรงนี้นะครับมันจะช่วยให้เราเนี่ยมีความเฉียบคมในการตัดสินใจการซื้อการขายมากขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ใน Facebook หรือว่า YouTube ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้ผมอย่างมากเลยทีเดียว